สบายดีอยู่กับซ่องน้องแพรสาวลาวเนาะมื้อนี้น้องแพรสิไปเยี่ยมยายอยู่แคมป์น้ำกระดิ่งเนาะมื้อนี้บรรยากาศโคตรหนาวเลยพี่น้องอยู่บ้านทั้งลมทั้งหนาวเนาะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วแต่ว่าลมแฮงแฮงเนาะทั้งลมทั้งหนาวเดี๋ยวสิไปบ้านยายกันวันนี้ ไปกับหลานชายจอมยุทธสบายดีเร็ว
สบายดี
วันนี้สิปักกันเลยวันนี้สิปักกันเลยไปหายา
หา
ยาบ่สบายไปเยี่ยมยาเหี้ยว
ไม่ให้มันนะสบาย
เดี๋ยวไปเยี่ยมยายก่อนพี่น้องไปกับหลานน้อยขี้ดื้อนี่แหละไม่ใช่คือว่าเสื้อยาวมาหนาวนี่ไปขึ้นรถอันนี้กระทางเข้าในแคมป์น้ำกระดิ่งเนาะพี่น้องคนหลายหลายไหมลมแห้งแห้งนี่จอดฮอดแล้วไปลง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 มาไปขึ้นเพิ่งดูฝุ่นจนเต็มเลยพี่น้องน้องแพรกับมาฮอดบ้านยายเนาะเพิ่นบ่ค่อยสบายเพิ่นไปหาหม
กูก้องแป้นั่นจิตกู
อย่าเป็นเลดี้ขึ้นไป
โอ้ยพอล้างแล้วใช่
เพิ่นกระเท้าแล้วพี่น้อง
มาพูดผมเป็นปอมแปมผมแปมมึงยังนิดนิ่งได้จือนี้แป้มาหืนนี่
กับ
เห็นป่ะงูอ่ะ
แม่น
นี่ก็เป็นนั่น
อยู่โต๊ะนี้ เบอร์มีงูอยู่เด้อมันเครื่องละ
อาการของผู้เฒ่าแล้วเพิ่นพี่น้องอันนี้เพิ่นก็100ปีละ
แล้วยังมีตัวเสื้อหนังอยู่
101ปีแล้วเนาะ
อย่ากระโต๊ะอย่ากระโต๊ะเนี่ยน้อยแป้น้ำโต๊ะก็ฆ่าเราอย่าโต๊ะเราอีเนอร์อีเนอร์
แพมาได้3-4มื้อมื้อนั้นแพก็มาเยี่ยมเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ยังนั่นเป็นเจ็บเป็นออดๆแอดๆเนาะ
เมย
ยังมึงอย่าลงยะ เออ สกยุ เออสกยุเจ๋งนะว่า มึงกล้องไหมที่อย่างไรก็ป้าจะหลัง
พระเจ้ากำลังกันสร้างบ้านในตอนนี้พี่น้องเนาะ
นอนด้วยสิ ป้าก็เลยกิน
ในบูบ้านบ้านน้องแพร
สร้างบ้านนะ
ได้ก็ว่าปอนไหลดีก็อุ่นแล้วจำเต้ามา ก็มาพึ่งมาหน่อยมัวได้
เออ นี่ เออตรงงูยูหัน
พอดีก็มาเห็นตรงงูกูตรงงูก็อยู่เนี่ย
งูจะงูยูหัน
ได้ก็เราจะใส่นี่ละ
แน่
ฮะเล่ฮะเล่ หลานก็มาเยี่ยมยายคือกันเนาะ
ก็เลยยาย
โอ้เอานมมาฝาก
ยุกเลย
เอากระยาบ่นี่
ฮันห้อยอยู่คุณยาย
อืมห้อยที่คุยลูกตัวนี้ ที่ตัวนี้กิน
ไอ้สร้างหลวงปู่สู้เนาะ
กูก็ได้โอ้เหือนกันละเป้ยคู่กับกวนมือเจ้านี่แม่นขี้คูนกันน่ะ
เมื่อกี้นี่กวาดรู้ไหม
ฮะเล่
ก็เลยอุ้ย
เล่ เล่หน่อยอนมมาเยี่ยมยาเนี่ยเอ้ย
โดย
หนาวเด้อ หนาวแล้วพี่น้องลมขนาดมึงดู ลมแห้งแห้ง
แล้ว
เด็กน้อยกับบ่ค่อยสบายลมบรรยากาศเปลี่ยน
ซื้อแล้วละปะ
ซื้อแล้วซื้อบ้านแล้วแล้วกันแล้วล่ะ อันสีด้านแบบนี้แล้ว
ลมแห้งขนาดนี้
เหมือนอยู่น่ะในเท่าแน่เอ้ยมีเราปอนเบี้ย บ่ได้ให้ได้ห้องเลยยุ่งเบิกก็ยุ่งเป็นนี้สี่ใคร
เนาะไอ้นี่
เป่าเฮียนอายเนาะ
หนาวบ่ตา หนาวบ่ นี่ ฮะเล่ฮะเล่ ตาเอ อุ้ยมาเยี่ยมย่าหนาวบ่เหรอ
หนาวอ่ะลม ฟ้าลมหนาวแท้ๆเลย
มีเท่าสุสีมามื้อนี้แล้ว
มามื้อนี้
บอกซื้อกันจีจังมาเต้มือกินได้ว่าเวียงจันทน์ราคาแปลงได้
จ้าเอ
ตัวห้าแสดง
เออ
เจ้าต้องไปห้าเจ้
ตัวห้าสองมานี่ว่าเขาจีจำปาเต้มาบักฟางทำได้
โอ้ย หนาวบ่ลานหน่อย นี่เนี่ย
หลายปีนี้ที่ผมก็ดูสิ
บ่ให้
เออยางเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 อยากลิ้นกองเลย อิงจ้องละ นั่งลมกันลิ้นนะพี่น้อง พูดหลานน้อยก็ได้ ฟ้องยายเพิ่นว่าเห็นงูเพิ่นว่า
อุ้มก็อุ้มมา เออ นึ่งข้าวน่ะไปเกี้ยผู้มือ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เอ้ยฮ้อนบอกปะแก้เสื้ออาบน้ำเมื่อเหมือน <laughs> บ่มีจากขนมมาสกีซีจนมากีนมกีขนมแล้วก็กีน้ำ
เอ้
กีน้ำสกีน้ำ
เอ้ย เจ้ย
ไปกินน้ำกินแดงกี่บา
ลมใหญ่ลมใหญ่
มาอยู่ก็ว่าโอ้ยอยากน้ำจะรอยอ่ะ
ลมใหญ่วะ
เนี่ย
แต่น้ำเมื่อกี้เกือกอิ่ม
<laughs>
เนี่ยเพิ่นอาเลิกกี่
เออ
เนี่ยตะกี้อุ้ย
น่ะ
เออ
เอ้ย
เนี่ยตะกี้
ยังดูลมเก่งขนาด
ดูเบิกกระดูอันนี้สิไข่เจ
โอ้เพิ่นก็ดูได้
สักไปอินเจอยู่เฮือนสักไปอยากอยู่ อยู่เฮือนแล้วอยู่น้อยคนละให้
เอ้ยเอ้ย
ไปอินแล้วแม่นยังไข่
ยาสู้จะไปอยู่ว่าบ้านผู้อื่นแน่
หนาววะหนาววะหนาววะ
บ่อยู่บ้านเฮานี่แหละ
หนาววะ หนาวโอ้ย
เออคนมาเฝ้าเนาะ
เออเฮามื้อเจอไปนำ
อุ้ยหนาวเถอะเอ้ย
ส่วนค่ะ
เอ้ยเอ้ย
เบิ่สิไปอยู่ตรงไหน
เอ้ยลมแรงขนาดไหม
อยู่บ้านเฮานี่แหละโซะกา
ว้าพี่น้องพุ่นนะ
อย่าแห้วใต้เราบ่ได้ป่าเลย
เนี่ย
โตเออโอก็มานอนอยู่นั่น
ตอนเที่ยงก็
เจอ
สวยแล้วปะ
ยังหนาวปานนี้พี่น้องเอ้ย
เนี่ยเจออยู่นั่นเด้ออุ่น
เออเจออันสิว่าโตะปู้
อยู่บ้าน
เนี่ย
หัวยัง
แล้วไอ้ป่านี่น่าเป็นเตะกินเออ
หนาว
ซับอีกสักปีเมื่อนี่จิปะ
อืมจำบาอยู่แมันมือเลอะจ้า
วันที่ 31
ผู้เฒ่าก็บ่ค่อยสบายพี่น้องมัน
วันนี้วันที่ 12
บรรยากาศเปลี่ยนเด็กน้อยผู้เฒ่าเป็นไข้เป็นหวัด อยู่ติดใกล้ภูเขาเด้บ้านน้องแพมันเลยหนาวเนาะบรรยากาศก็เปลี่ยนมันสิฮอดปีใหม่ละ
โอ้เอ้า
โอ้ย
ว้าลมแรงขนาด
น้องที่สมัยเนี่ย
ไปเมื่อ
มันสิอ่อนใจหาย
ไป เดี๋ยวน้องแพรสิเมื่อแล้วพี่น้องสิเมื่อเฮ็ดกับข้าวเที่ยงให้พ่อแม่เพิ่น
เออไม่เท่าป่านี่
เพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่อั่นอยู่เฮือนเนาะ
ไม่เท่าป่าดอกเฮ้ยยัง
เนี่ยเมื่อก่อนเด้อ
โอ้นำโลเมทา
ดีไวๆ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบซำนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยว คลิปต่อไปติดตามเด้อว่าน้องแพรสิไปไสเนาะก็เลาะอยู่หมู่บ้านนี่แหละ อาจจะตาบ๊ายบาย ตาบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะ
ไปยัง
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
ไปเมื่อ
ไปเอามาลูก ไป ร้านกำเมือง